ไอ้สัตว์ไปเปิดเอาเอาน้ำเอา
อ๋ออันนี้ อันนี้ฝาก ยังไง
เร็วเร็ว เอ็ดเอ้ยเอ็ดเอ็ดมามา มามา มาลูกมา มามามา อ่ะมานี่นี่เร็ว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  มานี่พ่ออยู่นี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 ่ทางนี้ตาไม่เห็นนะมานี่ทางนี้ลูก มามาเร็วเรียกมา มามาอ่ะมานี่เอาเร็ว เอาเร็วเร็ว เอาเอามามามาแล้วมาแล้วมาอ่ะ มามา มาเอาเร็วมา เออ มากิน
เขาจะกินด้วยกันเหรอพ่อ
มาลูกไป
เออหมาไม่กินหมูไม่กินหมาก็ไม่กิน
ไปไปไปกินไปลูกไปมาเร็วมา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  มาไป
หนีคน
ตื่นคน มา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  มามา ปล่อยมันแล้วมันก็กิน มาลูกมา
ตาตาเขาบอดเลยหลวงพ่อ
มองไม่เห็นอ้วนมองไม่เห็นอ้วนจัด
อ๋อวนแล้วมองไม่เห็น
อ้วนจัดหนังตาก็เลยลงมา
อ้วนจัด เออเอาละกินกันละไปกินแล้วแล้ว มากินเถอะเร็วเร็วเร็ว กินเถอะไปแล้วกินเถอะไปไปแล้วไป ไปไปกินไปกิน ไป ไม่หิวนะจ๊ะ มามา มา กินเถอะ ลูกนะกินนะลูกนะ เออ เขาหวงเขาหวงไม่ให้ใครแตะให้เขากินก่อน เขาจะให้หมูกินก่อน
อ๋อต้องหมูกินก่อน
อ่า
แล้ว
ให้หมูกินก่อนใครเข้ามาเนี่ยเขาจะให้หมูก่อนเขาจะขู่อยู่
อ่า อ่าเขาจะขู่เขาจะขู่
อ่า
จะหวงกัน
เขาหวงกัน
ให้หมูกินก่อนแล้วกินเสร็จแล้วเขาก็จะกินตาม
เขาจะกินอ่า
เหลือเท่าไหร่เขาก็พอใจ <laughs> เป็นงั้น อ่ะกินนะลูกกินนะ
หมูตัวนี้มีลักษณะยังไงครับหลวงพ่อ
ก็เขาเอามาถวายตั้งแต่เล็กๆจ้ะมาถวายแต่ตัวตัวน้อยใหญ่ก็ขวดน้ำหน่อยหนึ่ง
อืม ครับ แล้วเราก็เลยเลี้ยงมันไว้
จ้ะ ก็เลี้ยงไว้
แล้วตอนลักษณะเด่นของมันนะคือเห็นว่ามันเดินบิณฑบาตกับหลวงพ่อด้วยเหรอครับ
จ้ะ
อืม
เดินเดินตามแรกๆเดินตาม
อืม
หนักๆเขาใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นบันไดวัดไม่ไหว
อ๋อ
บันไดขึ้นเขานะโยม
ครับ
ขึ้นเขาไม่ไหว
และการกินของหมูกับหมาเนี่ยมันยังไงหลวงพ่อ
ก็นี่แหละเขาจะลักษณะนี้แหละเขาจะให้หมูกินก่อน
อ่า
พอถ้าเหลือเท่าไหร่เขาก็จะกินหมาเขาจะสองตัวเขาจะกิน
อ๋อแต่ยังไงต้องให้ให้หมูกินก่อน
ให้หมูกินก่อน
ถ้าใครใครเข้ามาแย่งหมูไปไงไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้หวงเขาหวง
หวงอ๋อเลี้ยงได้กี่เดือนแล้วหลวงพ่อ
ก็ประมาณหกเจ็ดเดือนนี่แหละจ้ะประมาณนี้แหละ
อืม
ตอนนี้น้ำน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยกว่าโลแล้วนะ
อืม
ร้อยกว่าโลแล้ว ขึ้นขึ้นเขาไม่ไหวนะโยมเวลาฉันลงไปสวด มนต์งานศพเนี่ยก็จะลงไปบุ
ชอบตามด้วย
จะตามแต่ขึ้นไม่ถูก
อ๋อ ขึ้นไม่ถูกแล้ว
เข็ด เข็ด
แล้วรู้สึกว่าเขาตามองไม่เห็นด้วยเหรอ
จ้ะตอนนี้อ้วนมองไม่เห็นเลย
อ้วนจัดหนังตาหนังตาปิดมาเลย
อ้วน
อ๋อแต่เขาอยู่อย่างนี้ตลอดหลวงพ่อ
อ้วน ตัวอย่างนี้ตลอดจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้น่ะจะคอเคลียร์กันอย่างนี้นะ
อ่า คอเคลียร์กันตลอด
นะ
ไม่กัดกันไม่อะไรกันเลยแต่ตัวอื่นเข้าใกล้หมูตัวนี้ไม่ได้
จ้ะ ไม่ได้
อืม
ก็ เมื่อตอนเล็กๆเขาก็เอาหมามาถวายตัวน้อยๆนะ
อืม
นี่หมูก็ตัวน้อยนะเขาก็มานอนด้วยกัน
อืม
ความเคยชินนะโยมนี่นะ
อืม อยู่ด้วยกันมาอืม
เขาอยู่ด้วยกันมาเนี่ยนะความเคยชินกัน